วันธรรมิธงสัพพะเมโตสังฆมัธรรมิวันเทวันามิธรรมสัพพเมโลสังฆมันธรรมิวันเทวันามิสัะเมโสังฆมัธรรมิวันทวันรรมสัพเมโรมวันเวานิสัพเมโสังฆมัธริเทวานมสัพพเมโตสังฆมันธมวันเทวันามิธรรมสัพเมโสังฆมัมวันทวานามิมายสัพพเมโตสังฆมัธมิวันเทวานมิธสัพพะันิวันเทิาฐิัสสลสตตุมัาปุริทารมัพสะกมลสังฆะนรานาโลก ဧတေဝါ loke amma roke sampo thi e phelang kade phesa ne la ta du yo keta ta du yo ala hanta ta du yo beti yang khanda ku tin cha tu la si ti sanga se kamaka khesa pe sampada eti yo aha vanta mi sappada aha vanta mi tulo so aha vanta mi ta tu yo aha vanta mi sila sa 啊，对对对，那刚